สวัสดีพี่น้องพ้องปลายสุภูทุกคนครับขับรถมาโอ้ยพอแล้วครับ คนหลงทาง
อยู่ในนี่
นะ
บ่เจ้าอยู่ในนี่เนาะ
มาเจอคนหลงทางผู้ยายมาจากไสนี่ เฮ้ยยาย เออบ้านหวดนี่ เออ สาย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 เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวเด็ดนี่
ตัวเล็ก
อ่า นี่บ่เฮ็ดพ่อนะบ่
เออ
อืมได้อยู่เนาะยายเนาะหมานเนาะป้า
ว่าละวานนี้
เออเออเออ ผ่านมาเจอพอดีเลยครับ ฤดูกาลมันเลยเนาะ เขาขายกิโลจักบาทแล้วครับเดี๋ยวนี้ ฮะ
เราเจ็ดร้อยหน่วย
โลละเท่าไหร่ก็
เขาเขาเอาไปขายคันโลละพัน
โลละพัน
อืมแต่เขาซื้อเฮาเฮาหัน
แต่เขาซื้อหาเป็ด ลางคนกับเป็ดสิบลางคนกับเก้าสิบลางคนกับเจ็ดสิบแล้วแต่
เป็ดหรือเจ้า
โลนึงไหม
โลนึงโลนึงแปดร้อยเจ็ดร้อย
โลนึงก็เจ็ดร้อยแปดร้อย
เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อย
เก้า พัน
โอ
แล้วแต่ที่ขายได้
้
แม่ค้าเขามาขายพัน
พันเอ็ดพันสองบ่
แม่น
ชาตินี้สิได้กินอยู่บ่สะ
ได้กิน
อืม สาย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 เบิ้ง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  เบิ้งนู่นนี่ เอาคือมีไข่อันนี้ อืม
อันนี้ก็อีโลก
อืม อืม
เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะ โอ้ เห็ดตัวนี้คือใหญ่แท้นี่
เห็ดไข่
เห็ดใหญ่
เห็ดไข่
เห็ดใหญ่
เห็ดไข่ได้นะ
อืม ได้จะขีดนี่
โอ้ยสามขีดสี่ขีดนี่แล้วเนาะ
โลละเก้าร้อยก็
ประมาณนี้แหละ จะฮอดบ่
บ่ฮอดอ่ะ
เพราะว่าดินมันก็ออกหมดแล้ว
ดินบางสาวส่งสามขีด
ขายแท้วาน
อันนี้ผักอีลอก
จ้ามที่
เอาไว้เป็นนึ่งเนาะยายเนาะกินกับตำแจ่ว
อันนี้ก็พักอันนี้ก็พักนี่
แกงใส่อันนี้ล่ะ
กินแล้วแซ่บอร่อย
อันนี้ก็นึ่งไงเนาะ
บ่กินกับลาบกับก้อย
เอาไปกินเลยบ่
เออล้างแล้ว
ตำแจ่วปลาแดกเนาะ
อืม
เป็นยา
แจ่วหัวโปกเฮาอะเนาะ
อืม
จ้ะ
อืมอืมอืมใส่ใส่ใส่เฮ็ดเจ้า ป้า
ได้หลายพวกเราค่ะ
นายนี่เอาเปิดให้ผมเนี่ย บ
เอออะไรนี่
่
เออนี่หลายได้อโปน
ใส่ใส่ใส่เบิ่ง โลกว่าพู้นแล้ว
ได้โลอยู่ดอกนี่ฮะโล
อืมอืมอืม
บ่ฮอด
อ่านรายได้มือนี้แปดเก้าร้อยละ อย่างน้อยๆได้เลยล่ะ
ได้แล้ว
ตีละเจ็ดร้อยนี่น้อยยายเนาะป้าคือหมานกว่าหมู่แท้เจ้า
มันถูกเพี้ย ไม่ถูกเพี้ยอะไรอ่ะ
อืมเนาะ บัดนี้ท่าหยังบัดนี้
ถ้ารถมารับ
ท่ารถมารับ บ่เมื่อน้ำผมบ่
บ่พอสิมาเลย
ย่านผมไปขายบ่
ยันเจ้าไปลง
บ่ยานหูจัก
ฮะ
ยูทูบ
อยู่
ฮะ
หูจักอยู่บ่อนอยู่บ่ยาน
แม่นบ่ย่านผมไปขายบ่ถ้าเท่ามันนี้สิได้จักบาทเฮาเฮ็ดอยู่บ่
พอมาฮอตแล้วโทรแล้ว บ่ซ้ำราคาเห็ดนี่ละวะ
แม่นบ่เอาเจ้าคือเว้าตะเลินตะเลินไปคือทาง
เอาบ้านห้วยหวดเฮ้ย
ทางเลย
นี่อยู่นี่แหละนี่
อยู่ห้วยหวดนี่แหม
ก็เองรู้จักหลายอยู่เป็น
เจ้าบ่ได้มา เอฟ ซี นำเขาได้นี่บ่บ่ได้เป็น
โอ้เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง ผมมาแต่ถ่ายนี้ถ่าย
ผาพญา
พญาเต่างอยนี่ ก็เลย เห็น
ช่องหยังช่องเจ้าสิเข้าไปเบิ่ง
ช่างเดี่ยว ชาแนล
โอ้ค่อยเบิ่งอยู่
อันที่มาเฮ็ดเฮือนนำน้องหนูนานี่นะ
มันยังว่าเจ้าบ่ได้มานี่บ่อยู่ข้อยก็
เมื่อถวายอัน ประ
ประตู
ประตูวัดนะเขาก็มา
ข้อยก็ว่าข้อยเคยเห็น
คนคลองคนหยังมาซอยเพิ่นมาเฮ็ด
เออเจ้าของลงนะอยู่เออจะค่อยเห็นอยู่เจ้า
เจ้าสิเว้า
แม่น
เจ้าคิดตัวทุกค่อยไปขายบ่
ข้อยก็เอาไปขายมันก็สิได้บ่เท่าแบบนี้เนาะ มัดรวมเดียวเออไปดำนาแล้วยามนี่เสือ ไปบ่ล่ะ
ข้อยว่าข้อยก็
มือ
เห็นเจ้าอยู่ดี
เขาก็เริ่มนำเริ่มหยังแล้วเนาะยายเนาะ ป้าเดี๋ยวมาจะดีเนาะโอ้ เส้นทางนี่ก็จักกิโลนี่
หยังอีพอกำลังมา
หลายกิโลอยู่
โอ้
สิมาถามเราสิมาอยู่บ่บ่มาก็สิ
บ่มีเน็ตบ่มีเงินในโทรศัพท์มีถกเถอะกู
กำลังมา
แม่นบ่
มาแล้ว
มาแล้วบ่
ทางภาพพญาเตางอย
อันอันนี้นี่วัดวัดอันนี้ไปแนวไหน
ผาเพิ่ง
พาเพิ่งนี่ไปทางไหน
ไปบ้านม่วง
ม่วงนาอ้างพู
เออ
มันมีทางขึ้นไปนะอยู่บ่
โอ้ยทางคักคือหยังนี่ไปเลย
เป็น
งามค่ะ
แม่นบ่
คนหาเห็ดเพาะกันหลาย
ขึ้นรถ
เขาสวนผมอยู่มื้อนี้ฮะ ผมบัดสิผมบัดสิมานี่ บ่แล้วสวนไปอันอันนั้นสวนไปอัน หาเฮ็ดนี่ล่ะ คนขึ้นไปหลายแถวบ้านผมนะทางคุณนะ นะครับรถเพิ่นก็มารับแล้วผม
บ้านใดบ้านเจ้า
ผมอยู่ห้วยปะใหญ่โนนหอมนี่
ไป
แต่ผมซ้ำแถวบ้านห้วยหวดละ มาอยู่ มาเฮ็ดเขาลุงสีลุงเสือมานะ
ลุงสี
อืม
สีโตนสีโตน
สีโตนนะ
ว่าสี่สี่
และน้องเขานี่ล่ะ
เออ
ญาติเขา
ขอค่อยกับผู้สวยบ้านหวด
บ่ บ่ ข้อยก็บ่กล้าซื้อแล้วแพงเลยแปดร้อยเก้าร้อยโอ้
ว่าแพงสั่งนี่หาสมมติ
อืมเนาะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปทางบ้านม่วงแม่นบ่ ขับรถถึงเลยบ่
เออเจ้าทางเขาเลย
เออ
บ้านม่วงมาทางเขา
วัดหยังก็เขาเอิ้นวัดหยังก็
ทางพาเพิ่ง
วัดธรรมพาเพิ่ง เออ เอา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 พากันเดินทาง มื้อมาอีกแล้วนี่เนาะเห็นบ้องมาแล้วเนาะ โอ้เพิ่นก็มาท่าอยู่นี่ โลละพันสองโอ้ เห็ดเห็ด เห็ดเผาะ ขายส่งเก้าร้อยบาทนะครับ ไปแล้วผมผม ครับก็นี่ก็คือฤดูการหาเห็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสสิไป หาเห็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับ ก็สิมาหาแถวนี้ล่ะ พี่ก็สิไปหาลุงสีหาเบาซ่อนนะครับ ไปเอาบรรยากาศนะครับ อาศัยว่าได้คือเพิ่นบอกมันคือสิบ่ได้ดอกนะครับ เนี่ยครับ ส่วนมากเพิ่นเป็นคน พื้นที่เพิ่นก็สิฮู้จักนะครับ ว่าตรงใดมีเสื้อเฮ็ดมีหยังแต่เฮาคนนอกพื้นที่มันก็สิอีกแบบนึง มันก็สิยากแน่นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับประกาศนะครับ เห็ดเผาะ ปีนี้ตอนนี้ กิโลละ เจ็ดแปดเก้าร้อยบาทนะครับ นี่ขายขายขาย เลาะหิมทางนี่ได้ครับ แต่ถ้าตกมือพ่อค้าคนกลางประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ราคา ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ของอาหารที่หายากนะครับหายากอีหลีครับเบิดมือก็ได้สองขีดสามขีดไปร่วมกันขายให้มันได้เป็นโลนะครับ โอ้บรรยากาศ ครับ เส้นนี้ก็จะไปนาคูนะครับ ไปเขาวง เอาขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ